เฮ้ยมันหนึ่งหนึ่งกันหน่อยดีกว่าวันนี้ เปิดมาตัวแรกท็อปยอนอย่างนี้แบบนี้หนักแน่นอน เอาไงดีวางป้อมไหมเฮ้ยมันต้องล่อก่อนมันต้องล่อมันต้องวางแบบนี้วางไม่เกรงใจใคร อยู่เปล่าอยู่เปล่าไม่เห็นยังไม่เห็นเสียงเสียงมาปะเฮ้ยยังไม่ใช่ โอเคเราไปเดินล่อนดีกว่า เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย ต้องยิงย้อยยิงย้อยโอ้โหยิงย้อยยิงย้อยไม่น่ารอด ยิงย้อยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสียเลย เสียเลยเสียเลยไม่ได้อะ เฮ้ยเราต้องบุกดิโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่ป๊อตไม่เอาไม่ป๊อตมุมมันดีอะ มุมมันดีไม่ work ไม่ work อ้อมก็ได้อ้อมก็ได้ มันเห็นเหรอ เฮ้ยมันซ่อนอยู่ไหนเนี่ย ได้ ได้เนียนใช่ไหม เนียนใช่ไหม นี่วางล่อวางล่อป้อม วางล่อป้อมวางล่อป้อม เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมันซ่อมแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ยมันมามันมามันมาเฮ้ยมันมาเฮ้ย วางล่อแป๊บ เอ้ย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 โอ้โหป้อมเราพังไวจังฟ้า เอ้ยเอ้ยโอ้โหลำบากลำบน ลำบากลำบนไม่เอาก็ได้ เอาทางอื่นก็ได้มา เฮ้ย ตุ๋ยมันตุ๋ยมัน อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เมื่อไหร่จะได้ยิงนะฮะ มา ตัวดีๆมีไม่เอา โอ้โหสุ่มได้ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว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  เอาเอาเอาเลยเอาเลยมองไม่เห็นก็ยิง มันต้องมีมุมสิพวก อืมอืมมันเดินมามันเดินมามันเดินมา ย้อยป่ะย้อยป่ะ เฮ้ยโดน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 มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ยมันจะตายแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเราก็จะตายเหมือนกันเว้ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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 อีกทีเดียวอีกทีเดียวไอ้ เป็นยังไงเรา จัดไปรอบที่หนึ่งยังดูดีอยู่ ตัวต่อไปเกนจิเอาละสิ ทีนี้แหละบันเทิงแน่นอน เอาไงดีเราบุกไหมอ่ะบุกให้ยับเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละมันต้องบุกให้ยับมันต้องบุกให้ยับ เสียงทิศไหน โอ้โหแล้วเกนจิเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเกนจินี่เดินอย่างเบาเดินอย่างเบาเลย เกนจิมันวัดกันที่สับจังหวะแรกจังหวะแรกเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบอะไรอะไรปลาอะไรปลาอะไรเกนจิเกนจิเหรอเกนจิเหรอโอ้โหมองแทบไม่ทันมองมองแทบไม่ทันเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเล่าเรียบร้อยไหมเล่านี่ไงนี่ไงเกนจิโตผิดตัวแล้วน้องพี่ มาตัวที่สามไลฮาร์ดโอ้โหตึง เจอแบบนี้ตึงบอกเลยว่าตึง แล้วจะตีกันยังไงเนี่ย อ่าเราจะเล่นแบบบูบูนิดนึงแล้วกันเนาะไหนๆก็ตามนำอยู่ สองศูนย์ มันน่าจะเสี่ยงได้อยู่ ทางไหนทางไหน มันเงียบสนิทเลย ไม่ยอมเดินเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อพอดี เกือบเกือบเกือบเนียนเกือบเนียนนุ่มชุ่มชื่นเนียนนุ่มชุ่มชื่นอ่ะรู้ไหม เดินไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นขอขอทีนึงขอทีนึงขอทีนึงเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไหมไม่น่าโดนแฮะ สงสัยต้องวัดกันที่ชาร์จนะครับแบบนี้แต่ว่าเราไม่อยากจะเสี่ยง อย่างนี้เลยละกันอย่างนี้เลยละกันยังไงเราไงเรายังไงเราชาร์จปะล่ะชาร์จปะล่ะเฮ้ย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 โอ้โหเต็มที่เต็มที่ตอนนี้มันไม่มีชาร์จมันไม่มีชาร์จพี่นี่เก่งมากพี่นี่เก่งมากตอนมันไม่มีชาร์จที่พี่นี่เก่งมากนะบอกเลยฮะลายต่อไป <laughs> อ่าซาเรีย ซาเรียแบบนี้อืม ค่อนข้างตึงนะจะว่าไปเขาเวลเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบแปดละเอ้ยสูสีกันอยู่พอได้พอได้เราร้อยยี่สิบสี่นะครับมาเจอกันหน่อยพวก นี่ไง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 ขึ้นไหมไม่ขึ้นแสดงว่าไม่โดนแสดงว่าไม่โดนเฮ้ยมันช็อตมันช็อต เสียงเดิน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 ขวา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  ยิงมั่วเผื่อได้ ยิงมั่วเผื่อได้ของอย่างนี้มันต้องมั่วไว้ก่อนมาเอามั่วเอ้ยมันลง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 มันเอามันเอา มันจะเอามันจะเอามันจะเอา มันจะเอามันจะเอาเฮ้ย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 โล่เหรอโล่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเราเสียเปรียบเราเสียเปรียบเราพลาดไปจังหวะหนึ่งเราพลาดไปจังหวะหนึ่งงั้นหลบแป๊บหลบแป๊บ เพื่อความได้เปรียบเพื่อความได้เปรียบเบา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  โล่จะเต็มละโล่จะเต็มละ เออเออเอาดิเอาดิเอาดิจอจออย่างเงี้ยจอจออย่างเงี้ยโล่เหรอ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 จังหวะไม่ดีใช่ไหมจังหวะจังหวะ reload reload ใช่ไหม reload reload กับพี่เหรอ reload กับพี่เหรอโหล มาสี่ศูนย์ละสี่ศูนย์ละเอาหน่อยเอาหน่อย อ่าต่อไปริปเปอร์ อ่ะมาเจอกัน อ่าตอนนี้สี่ศูนย์นะครับเราซ่าได้เต็มที่ยังไงยังไงก็ได้เปรียบแบบสุดๆว้าเปล่าว้าเปล่า ไม่โอ๊ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วชุจุชุจุ ไอ้ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหยิงเพื่อยิงให้มันรู้เพื่อ เอาหน่อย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 เอ้ยต้องอัดหน้าละมันต้องอัดหน้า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 เอาหน่อยเอาหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่ไม่ไม่เราจะรอให้มีท่าชิปนะครับเราจะไม่บวกสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดเอาหายเอาหายเอาหลงสิหลงหลงแบบนี้นี่นี่ไงหลอยหลังโอ้โหงานหลอย งานหลอยนี่ก็ให้บอกนุ่มๆ ถือว่าประเดิมตาแรกของวันได้ดูดีดูซิว่าตัวไหนจะได้ ขอเกนจิได้ไหม โอ้โหเป็นไลฮาร์ดนะครับจังหวะไหนว่า อ่าจังหวะงานฟรีนี่ไงนี่ไงเก่งกับคนไม่มีท่าชาร์จมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้ยังไงเราโอ้โหใช้ได้ นะเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อรายที่สองกันดีกว่าโอ้ perfect ด้วยเหรอ ปะดูดี โอ้โหจับคู่อย่างไว อ่าเกมที่สองของวันมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรเป็นตัวแรกนะครับเปิดมาเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ย เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย อ้าวได้คนเดิมไหมเนี่ยไม่ใช่นะครับโอ้คนนี้เวลสามร้อยสี่สิบห้าเลยเหรอ เวลเยอะนะเราอ่ะ เอาไงเอาไงดีเหมือนเดิมแล้วกันป้อม ป้อมล่อไปก่อนล่อไปก่อน เมื่อกี้เห็นแบบๆปะ น่าจะใช่นะ โอ้อีกฝั่งหนึ่งเขาหวดป้อมเป็นระดับสองแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย คนนี้มันเอาเรื่องคนนี้เวลเยอะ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 เวลเยอะฮัลโหลเวล ฮัลโหล มา ตัวที่สองเกนจิเหมือนเดิมได้ปะ เป็น Widowmaker นะครับอันนี้ขึ้นอยู่จังหวะ First Shot ใครทำได้ดีกว่ากัน บอกเลยว่าความแม่นนี่ไม่มีความแม่นนี่ไม่มี ขึ้นมาขึ้นมาโดนปะน่ะเฮ้ยเหมือนโดนเหมือนจะโดน ยังไงพวก ยังไงพวกไม่น่าจะขึ้นมาหรอกมั้งถ้าขึ้นมามันจะ easy ไปนะพวกนะ อย่างนี้แล้วกัน ไม่เอาไม่เอา เอ้ยเอ้ยไอ้ยะไอ้ยะโอ้โห โดนเฉยบอกเลยว่าฟุกล้วนๆ อ่า <laughs> ต่อไปซาเรีย เฮ้ยอย่าอย่าพิมพ์ชมอย่าพิมพ์ชมเนี่ยจะแพ้ก็ตาเนี่ยนะไม่ต้องกังวลอยากจะพิมพ์บอกเหลือเกินว่าตาเมื่อกี้ได้ฟุกล้วนๆซาเรียนี่ค่อนข้างตึงนะ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วข้างบนข้างบนเอ้ยข้างบนข้างบนฝั่งนู้น reload reload ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเราต้องตั้งใจต้องตั้งใจ เฮ้ย เสียงมันเข้าไปแล้วอะ เฮ้ยโดนเปล่า โดนไหมเนี่ย โดนปะเนี่ยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยดิขอหน่อยดิขอเปอร์เซ็นต์หน่อยขอเปอร์เซ็นต์ให้ชื่นใจหน่อยโดดหลบโดดหลบโดดหลบเอ้ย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  เอ้ยโดนมันไม่โดนสักดอกเลยอะได้อยู่ได้อยู่เขาจะวัดเขาจะวัดเวลสามร้อยเขาจะวัดเขาจะวัดได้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 เลยได้เลยโล่หมดโล่หมดโล่หมดเหรอโล่หมดเหรอยัดหน้ายัดหน้ายัดหน้า โอเคจังหวะได้เปรียบนะครับแต่ว่าเขาน่าจะมีโล่แล้วนะ ต้องรอให้เขาใช้โล่อะ ต้องรอให้เขาใช้โล่ให้ได้อะ เฮ้ยเรามีโล่แล้วเรามีโล่แล้วอ้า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 วสวนสวนเป็นยังไงเรา อืมบ้าวันนี้มือขึ้นจนผิดสังเกต อ่า เอาวะเอาวะฟาร่านะครับฟาร่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยแต่ยิงกันโดนไม่ได้ถามจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยโอ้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 ยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่วโดนขอให้โดนขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บขอเวลาแป๊บ มาจังหวะนี้จังหวะนี้อยู่ใสเจ้าอยู่ใสเจ้าอยู่ใส ยิงมั่วไปเฮ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาที่พื้นเสียเปรียบที่พื้นเสียเปรียบที่พื้นเสียเปรียบเอ้ยโดนเอาโดนที่หน่อยดิโดนที่หน่อยโดนโดนยิงยิงยิงข้างล่างข้างล่างข้างล่าง reload โอ้โหบ้าเอ้ยมา reload ในชั่วโมงนี้ไม่เอาไม่เอาชั่วโมงนี้อย่าเพิ่ง reload เอ้ยโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะแต่ว่าโดนท่า E นะครับ damage มันมันแทบจะไม่ลดเลยแทบจะไม่ลดเลยเอ้ยออกมาออกมาออกมากลางอากาศเอ้ยเราโดนเราโดนเราโดนยิงยิงกระจายไปก่อนเลือดเราจะหมดแล้วนะครับงานงอกงานงอกงานงอกเอาไปเอาไปโอ้โหไม่โดนเลยอะงานละงานมาละงานมาแล้วอย่างงี้ งานมาละเอ้ยได้อยู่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 ลอยขึ้นฟ้าลอยขึ้นฟ้ามหาสมุทรเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโดนไปแล้วหนึ่งตัว โดนจะได้
Three to one.
ต่อไปบัสชั่นนะครับแบบนี้ แบบนี้ตัวนี้มันสู้ยากอะ ค่อนข้างลำบากนะครับตัวนี้เป็นตัวช่วงชิงจังหวะเนาะใครได้ก่อนนี่ค่อนข้างได้เปรียบเอาเรื่อง ไม่ได้ยินเสียงเดินเลย เขาดักปะเนี่ย เฮ้ย ข้างล่างปะเนี่ย เฮ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้หลบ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  ได้เลยพวกเดี๋ยวลงไปหาเดี๋ยวลงไปหาของอย่างนี้มันต้องวัดใจ ของอย่างนี้มันต้องวัดใจ วัดใจวัดใจวัดใจ วัดใจ ไม่ต้องโลไม่ต้องฟาร์ม ต้องอัดหน้า
Four to one.
อ่าตัวสุดท้ายนะครับโอ้ยังไม่แน่ยังไม่แน่ ยังสิ เราแพ้ไปตาหนึ่งอ่า ได้ได้ได้ยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่ถ้าเราชนะก็จะจบเลยนะครับ แต่แม็กคีนี่ต้องบอกเลยว่าความแม่นยำนี่แทบจะไม่มีไม่มีโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้แอบมีกระตุกยึกหนึ่ง ปกติก็ยิงไม่โดนแล้วนะจะยึกทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเสียงใกล้ว่ะ เสียงใกล้ว่ะเสียงใกล้ว่ะ โอ้ยไม่โดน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 เออ ป่าไม่โดนป่าว่าวโอ้โห สุดๆ
Four to two.
อ่ะต่อไปจังนะครับจัง เฮ้ยจังมีแววอยู่จังนี่พอได้พอได้
Match point.
สแปมไปก่อน แล้วเราก็จะย้ายทิศนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราอยู่ฝั่งไหนเนาะซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ work สุดๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็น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  โดนไหมไม่โดน สแปมไป สแปมไป โอ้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 กระเด็นไกลเหลือเกิน for you for you for you เลย for you ไกลมากไกลมาก ต้องพยายามอย่าเสี่ยงนะครับ เริ่ม สี่สอง แล้ว เริ่มเริ่มตึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิ เฮ้ย โดน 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 ขออีกที ขออีกที ขออีกทีเถอะ ขออีกที เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย อ่า สองตาซ้อน โอเคอยู่ โอเคอยู่ วันนี้ถือว่ามา warm warm นะครับ มา warm เฉยๆ ใครได้ ตัวไหนได้ นั่นไง เขาได้ไง โอ้โห โคตรจะเจ๊งเลยแบบนี้ จังหวะที่เราโดน เต็มเต็มหน้าเลยใช่ไหม โอ้โห กระโดดผ่านเราเฉย นั่นไง โอ้โห หัวระเบิด อ่ะ โอ้ เราได้ perfect สองเกมเลยเหรอ สามเกม ไอ้ยะ โอเค วันนี้ก็เสียงไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมาอัด Overwatch ได้เล่นเนาะ หนึ่งหนึ่ง ก็สำหรับใครที่อยากให้เล่นใน Mode อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย ยูฮู win นะ win เกนจินะเกนจิ